ย้อมสีช็อกโกแลตอ่อนครับ
งอก
ปิดงอก
แต้มผมงอก มีลูกค้าบ่ละมื้อนี้พี่น้อย
นี่แต่พอได้อาบน้ำพอนี้ว่ามันก็มันก็ได้เห็น
บ่ โอ้
ไปอาบน้ำมาเฮือนบ้านอีกขวดอยู่
มาเฮ็ดอีหยังล่ะ
ก็เลยนี่ละแต้มผมงอกนี่ละ
อ๋อ บ่แม่นยายคำบ่
<laughs> บ่ น่าต้องพวกหัวงอกนี่ละแต่ละคน
เออ
โดนแล้วยายคำเราบ่ได้มา
แล้วมาแต่ก่อนออกพรรษาบ่แม่นบ่
แล้วมาแตะปุ่นเออ
เออผลแล้ว
ก่อนเข้าพรรษา
อืมตอนเขาไป
แต่เจ้ามาที่แรกนะ
จ้ะ
นั่นล่ะ
อ๋อเออเนาะแม่นแหละ เรานัดมามื้อนั้นบ่ได้มา
นั่งถาน้องสาวอยู่บ่มาจักเทื่อทั้งผัวไทยดำขาดหน้าไปถาแล้ว
อันมื้อนั้นว่าสิมาบัดนี้มีธุระ อันอ้ายเพิ่นอยากได้หัวรถไถนาก็เลย เพิ่นก็มาแต่เช้าๆไปไปพาอ้ายไปเบิ่งแหน่ว่าซั่นก็ขี่ไปฮอดพุ่นล่ะบ้านขาวนาคาพุ่นล่ะ
อืม เออสรุปแล้วได้บ่บัดนี้
มานี่ บ่ได้บ่รู้จักหม้องมันตัวบัดนี้ที่จริงมันต้องเลื่อยไปอีกกันแหม
อืม วันนี้
หัวรถอีแตกนั่นบ่น้อยน่ะบ่
อยู่แถวนาคาบุรีฝั่งทางนั้นแม่นบ่จ้า
เนี่ยอืม
อันนี้ละอีแต๊กไถเดินตามนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยไปเอามาใหม่เขาก็ไปเอา วันอาทิตย์บางหันก็เลยได้แล้วบัดนี้นะ
เท่าใดล่ะ
หมื่นสี่
แต่หัวมันบ่
แต่หัวมัน
รุ่นเอ้รุ่นใด
เอ่อ
รุ่นใหม่
เก้าแรงเก้าแรง
รุ่นเก่า
จ้ะรุ่นเก่า เราบ่อยากได้รุ่นใหญ่รุ่นใหม่นี่มันมีแต่ร้อยบ่แม่นบ่คือเท่าใด
แม่นมี
สิบแรงหรือสิบเอ็ด
ต้องมีกระปุกเกียร์เขาอีก
มันเราว่ามันหนัก เราสู้บ่ได้
นะ
เอารุ่นน้อยแล้วว่าซั่น ได้ซื้อให้ เพิ่นก็แก่มาส่งพร้อมดอกเอาก็ ที่แรกเราว่าหมื่นสาม ห้าร้อยก็เลยเออผมแก่ไปส่งผมก็คิดค่าน้ำมันเด้ว่าซั่นก็เลยเออ น้ำมันก็ไถไปไปส่งรถว่าซั่น มีอยู่สี่เครื่องบ่อยู่หั่น
อยู่บ้านใดนะคะ
อยู่บ้านนะคะบ้านอิหยังดงลิงคือว่าบ้านอิหยังนะฟังทางนั้น
ฟังนำคุณบ่
จ้ะ
ดงลิงบ่
สิแม่น
เจ้าขายอัน
แล้วก็หนุ่มๆอยู่ดอกคนขายหั่นน่ะ
มือสองมือสองนี่
มือสอง
อืม
เพิ่นว่าอั่น เครื่องมันได้พาดอกว่าซั่นแล้วก็ติดเครื่องตบๆๆไปจอดรถพอดี ก็เลยเออเออ ก็เลยได้กันแต่เว้า กันเพิ่นก็ ติดเครื่องให้เบิ่งให้ฟังแล้วก็เอาเลยแหล้ว
เขาเซาดำได้แล้วยายคำนั่ง
โอ้ยเราอะแฮ่งเป็นเบาหวานเนาะ
ว่านเอา
ดู ดูรถ
ได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้น
กินสองเท่านึง
หวังหยังหลาย
สองเท่า
เอ้ย เฮ็ดลำบากเจ้าของ
ก็หลานเรามาอยู่นำเด้บอก
แต่ผัวก็ยังสิย่างบ่ได้แล้ว
เฒ่าโซะทั้งสองแล้วยังวะ
ตัว
ยายคำมาปีนี้ไปหาน้องก็โอ้ยหาลางมื้อว่ามัน ย่างซุกซิกโซซี่แล้ว <laughs> ตะเล็ดตนเอื้อย โรคเบาหวานนำมันล่ะ
ขา
อืม
ก็ได้
เรา
ย่างขาตบแปแล้ว
เราเราจอยพร้อมไหมเราเป็นเบาหวาน
เออ จ่อย
ตัว
อา
แห้งหวานจอย
ยังอยากเฮ็ดดำอยู่
เบาหวานจ่อย
ให้ผัวไถคาดรึบ่ให้ผู้ใดมาไถคาดหว่านเอา
ขยันยังวะ ขยันยังวะ
อืมแค่หว่านก็พอแล้ว เกี่ยวก็ให้รถลงไปเกี่ยวให้รถมัน
ยายก็ก้มลงย่างก็แต่สินั่นแล้ว
โอ้ย โตคนใหญ่กว่าขาก็แข็งเนาะ
งอม
มันก็เป็นจ้ะ
งอมคัก
น้ำหนักมันท่วง
คนเคยเฮ็ดนำล่ะเนาะอยู่ซื่อๆก็สิบ่เป็นตาอยู่ตั่ว
เฮ็ด
แม่น
ได้เท่าใดก็เอา
แนวอื่น เฮ็ดแนวอื่นไป
อืมลางปีเพิ่นยังปลูกข้าวโพดเฉยอยู่ดอก
อื
เพิ่นก็ขยันของเพิ่น
ม
โอ้ปลูกข้าวโพดก็ยังอีกอย่างหนึ่งอันเฮ็ดนานี่มันเมื่อย
ขยัน
ก็เมื่อยคือกันล่ะข้าวโพดก็ได้
เมื่อยเด้อเฮ็ดนา ร้อนอากาศก็สิตายจั่งซี้ล่ะเนาะ ร้อน หายใจก็สิบ่อิ่ม ร้อน
เฮ็ดต้องเฮ็ดลวงยาวตลอดเนาะ
อืม
แล้ว
เพิ่นนั่นได้จ้างคนบ่ล่ะเพิ่นดำเพิ่นว่าเพิ่นดำผู้เดียว
เพิ่นจ้างบ่
เลาว่า
บ่รู้
ทุกปีเราจ้าง
เลาว่าเลาว่า
บ่แม่นเลาจ้าง
อยู่ว่า
เลา
แต่คนโลกาให้เลาบ่
เออเลาเลาจ้างคนโลกาแล้วเลาดำเอาเองเลา
จ้างโลกาเลาดำ ดำเอานะ แล้วบ่ส่ง
โอ้ย
เพราะว่าเลาสวยสวยเดะเลาเลาค่อยลงไปดำผัวเลาไถนาเลามาเฮ็ดผมเสยอยู่
อืม จ้างคนเดินโลกาให้
อืม
แล้วบ่ส่ง
เลามาบอกมื้อนั้นเจ้าฟ้าวเมือดำนาโลดเดี๋ยวเขาสิมาจ่ายให้ดอกเจ้ายังคันเขาว่าเขาสิมาจ่ายเขาสิมาจ่ายเจ้าเจ้าไปมานั่งท่าเขาเฮ็ดหยังไปดำนาว่าซั่นเขาก็เลยเมือดำนา <laughs> ตู้จงไถแล้วเลาก็สิขึ้นไปนอนท่าข้อยแล้วล่ะป่านนี้ซั้นว่าลำเมือดำนาว่าซั้น แล้วมันมาหาหยังมากินให้มันอ้วนขึ้นจักหน่อยว่าซั้น
ย้อมย้อมแต่พุ่นได้โดนมาได้นี่เดือนหนึ่งวะ
จ้ะ
แม่น
ฮอดบ่ซั่นก็สิฮอดเดือนพอดีตั่วเนาะ
ฮอดฮอดฮอดอืม
อ่า
มาเฮ็ดวันที่เท่าใดมาเฮ็ดวันที่สองบ่มาเฮ็ดเดือน
อืม ย้อมแต่ละเทื่อก็ได้เทื่อละเดือนก็โอเคอยู่
เดือนเดือน
ขอแต่เราบ่เล่นดำมันมันมันได้โดนโลดเพราะว่ามันมันนั่นบ่เห็นเร็วไงถ้าดำมันเห็นเร็วไง อันนี้มันมันสิเกื้อกัน สีน่ะมันสิเกื้อกันกับนี่ งอกขึ้นมามันก็บ่ได้เห็นดู ถ้าดำมันเห็นเร็วเด้ขาวขาวกับดำเขาตัดกันบ่มันเด่น
จ้ะอืมแม่นแล้ว ขาวกับดำมัน เห็นเลย
ครับก็รอให้แห้งประมาณสี่สิบนาทีก็ล้างออกได้ ย้อมด้วยสีช็อกโกแลตอ่อน ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม